Bass in your face.
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องธอร์ออโต้ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับส้มโอกันอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหานะคะ รถสวยมือสองรถคัดเกรดไว้ใช้งานนะคะ ตอนนี้ส้มโอนะคะ มีรถมาแนะนำเป็นจำนวนมากเลยนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้นะคะใกล้จะเข้าหน้าฝนเป็นที่เรียบร้อยแล้วลูกค้ากำลังมองหารถเก๋งแฮชแบ็กห้าประตูไว้ใช้งาน เป็นรถขนาดใหญ่ห้าที่นั่งน่าใช้นะคะ บอกเลยว่าตอนนี้ที่ธอร์ออโต้ของเรานำรถเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยสำหรับวันนี้นะคะส้มโอก็อยู่ที่ธอร์ออโต้สำนักงานใหญ่นะคะ ตั้งอยู่ติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์เลยนะ ลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถจริง สามารถติดต่อส้มโอนะคะ หรือจะเป็นช่องทางแอดมินของธอร์ออโต้ได้เช่นกันสำหรับวันนี้นะคะส้มโออยู่กับรถด้านหลังนี้เลยนะคะ สีดำสวยๆบอกเลยว่าเป็นรุ่นหายากนะคะ แล้วก็เป็นตัวรถนะคะ แบรนด์ nissan นะคะที่ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มสำหรับลูกค้าที่สนใจรถแฮชแบ็กห้าประตู หรือนะคะกำลังมองหารถนะคะ ขนาดใหญ่นะคะ เครื่อง หนึ่งจุดหก ไว้ใช้งาน ตอนนี้มีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปการรีวิว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตกันด้วยสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถเข้าใหม่นะคะ NISSAN JUKE นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าในตลาดค่อนข้างที่จะหายากนะคะสำหรับสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้นะคะเป็น NISSAN JUKE หนึ่งจุด หก วี ปี สองพันสิบสี่ นั่นเองนะคะ รถบ้านแท้นะคะ รถสวยนะคะ โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายเพียง สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพัน บาทนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่ารถปี สองพันสิบสี่ ยังจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ บอกเลยว่าถ้าลูกค้าต้องการรถสวยนะคะ ไว้ใช้งานในช่วงนี้นะคะ ตอนนี้อย่างที่บอกนะคะ ที่ธอร์ออโต้มีเข้ามาเยอะเลย เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตัวรถกันก่อนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นโฉมปี สองพันสิบสี่ ของตัว NISSAN JUKE เลย หรือจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าโฉมหน้ากบนั่นเองนะคะ น่ารักแบบนี้เลยสำหรับสีดำนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ตัวรถได้มีการเก็บรายละเอียดมาแล้วนะคะ ไม่มีร่องรอยเลยสำหรับตัวไฟนะคะ อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้านะคะ จะมี สอง จุดนั่นเอง จะเป็นในส่วนของตัวไฟหลอดไส้นะคะ ในชุดโคมก็จะมีไฟเลี้ยวไฟหรี่นะคะ แล้วก็สำหรับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวไฟมัลตินะคะ เป็นไฟส่องสว่างสำหรับด้านล่างนะคะ ได้ไฟตัดหมอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วโฉมหน้านี้นะคะ หาค่อนข้างยากเลยนะคะสำหรับตัว NISSAN JUKE ตอนนี้ไม่ได้มีผลิตแล้วนะคะสำหรับตัว NISSAN JUKE รุ่นนี้เลย ลูกค้าที่กำลังมองหารถขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ เป็นรถเครื่อง หนึ่งจุดหก นะคะสำหรับตัว V เนี่ยจะเป็นรุ่นรองท็อปเลยนะคะ แล้วก็ราคาผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทเท่านั้น บอกเลยว่าได้รถขนาดใหญ่รถสวยคัดเกรดของธอร์ออโต้ไป ไม่มีผิดหวังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวบอดี้ข้างกันบ้างนะคะสำหรับนะคะแก้มข้างนะคะ แต่ละจุดเนี่ยบอกเลยว่ารอยเชื่อมไม่มีรอยห่างแบบนี้เลยนะคะ รอบคันนะคะ จะได้เป็นในส่วนของตัวชุดสเกิร์ตพลาสติกนะคะ เป็นแบบของตัวนะคะ ของรถติดมาเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวซุ้มล้อนะคะ ให้สังเกตจากภายใน เดิมๆนะคะ ตัวโช้คไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มน็อตเม็ดอาร์คนะคะ ทุกจุดนะคะ ปกติเลย แล้วก็ในส่วนของตัวยางเองนะคะสำหรับคันนี้ จะได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบสอง เป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับตัวแม็กเนี่ยก็จะเป็นแม็กเดิมของ nissan เลยนะคะ เป็นตัวแม็กอลลอยสำหรับนะคะล้อแม็กนะคะ ก็จะเป็นตัวแม็กขอบ สิบเจ็ด นั่นเองนะคะสำหรับตัวหน้ายางนะคะ ก็จะเป็น สองหนึ่งห้า นะคะแม็กขอบ สิบเจ็ด จะอยู่ด้านนี้เลย ในส่วนของตัวแม็กนะคะ เก็บรายละเอียดมาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตัวรถปรับสภาพมาอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนส่งมอบนะคะ ทางเราก็จะมีการเก็บรายละเอียดเพิ่มเติมให้ มาดูในส่วนของตัวกระจกมองข้างกันบ้างนะคะคันนี้ได้เป็นตัวกระจกมองข้างแบบพับปรับไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวบอดี้ข้างนะคะ ตัวรถนะคะไม่มีร่องรอยเลยสวยๆแบบนี้สำหรับคันนี้ติดฟิล์มให้เป็นที่เรียบร้อยนะคะ ถ้าลูกค้าต้องการเพิ่มเติมออกรถกับส้มโอติดคิ้วกันศาสตร์เพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ หลักๆเลยกระจกนะคะของประตูทุกมุมทุกด้านนะคะ หน้าข้างนะคะแท้เดิม nissan นะคะสำหรับนะคะตัวมือจับนะคะสองฝั่งเลยนะคะ ด้านข้างคนขับและฝั่งคนขับนะคะ จะมีในส่วนของตัวปุ่มล็อกรถนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวนะคะ มือจับนะคะเดิมๆสีเดียวกันกับตัวรถแบบนี้เลยนะคะ ด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งรอบคันนะคะ ที่ติดมากับ NISSAN JUKE ส่วนมือจับประตูข้างหลังจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่บางที่นะคะคำคำดูอ้าวประตูมือจับประตูข้างหลังอยู่ไหนอยู่ด้านนี้นั่นเองนะคะ เปิดแบบนี้เลย อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวข้างหลังกันบ้างนะคะ อันนี้จะได้ในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ เดิมของรถเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ด้านบนสำหรับเสาวิทยุนะคะ จะเป็นของนะคะที่เปลี่ยนมาแล้ว แต่ส่วนใหญ่นะคะ ลูกค้าก็จะไปเปลี่ยนเป็นในส่วนของตัวครีบฉลามนะคะ เพื่อให้รับกับรูปทรงของรถนะคะ ให้ออกแนวดูเท่สำหรับนะคะตัวไฟหลังนะคะ จะเป็นแบบนะคะ ไฟหลอดไส้แล้วก็รูปทรงเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวบูมเมอแรงนั่นเองนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของตัวรูปทรง NISSAN JUKE เลยสำหรับรถแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เปิดประตูด้านหลังนะคะ ดีไซน์จะประมาณนี้เลย ได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ถอยนะคะ มาสองจุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวกันชนหลังไม่มีรอย ไฟทับทิมไม่มีรอยแตกอักษรอยู่ครบทุกจุดนะคะสำหรับนะคะ ตัวรถเองจะได้ในส่วนของตัวกล้องนะคะ ถอยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาดูในส่วนของภายในรถกันบ้างนะคะว่าพื้นที่จะประมาณไหน อ่าสำหรับนะคะพื้นที่นะคะของรถ NISSAN JUKE ก็จะมีประมาณนี้เลย แต่สำหรับรถแฮชแบ็กห้าประตูเนี่ยลูกค้าสามารถพับเบาะลงไปได้นะคะ เวลาเราต้องการเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ เบาะพับปรับลงไปได้นะคะ แต่หลักๆเนี่ยส้มโอจะให้ดูในส่วนของตัวบอดี้ของรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน็อตนะคะ แต่ละจุดรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ ไม่มีรอยขยับของน็อตเลย เม็ดอาร์คยังกลมสวยตลอดแนว โช้คเดิมนะคะ การใช้งานปกตินะคะ ไม่มีเสียงเอียดอาร์ตเลยสำหรับนะคะรถก่อนส่งมอบนะคะ เราก็จะมีการ test ในส่วนของตัวรถให้กับลูกค้าอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ในส่วนของตัวอุปกรณ์นะคะ ด้านนี้เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของเครื่องมือแม่แรงนะคะ ที่ติดตัวรถมาให้นะคะเบ้านะคะ ในส่วนของตัวถาดเดิมนะคะ แล้วก็ด้านในนะคะ จะมีในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะสำหรับกรณีนะคะต้องนะคะปะยางฉุกเฉินนะคะ หรือว่ากรณีต้องเปลี่ยนยางฉุกเฉินเราก็จะมียางอะไหล่ใส่ให้นะคะ กับตัวรถเลย เดี๋ยวลองมาดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างนะคะ สำหรับรถ NISSAN JUKE เองนะคะ พื้นที่นั่งกว้างๆเลยนะคะ เป็นรถแฮชแบ็กนะคะ ขนาดรูปทรงใหญ่ภายในกว้างนะคะ แล้วก็สำหรับนะคะตัวนะคะ รายละเอียดรถนะคะ อย่างเช่นตัวมือจับประตูสองฝั่งนะคะ จะได้เป็นในส่วนของสีแดงนะคะ ตัดกับสีรถภายนอก อันนี้ติดมากับตัวรถนะคะ เป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ภายในจะเป็นเบาะหนังนะคะ เดิมเลยของตัว NISSAN JUKE เอง ตัดด้วยด้ายแดงนะคะสำหรับตัวรูนะคะของเบาะนะคะ เพื่อเป็นการระบายความร้อน เวลาถ้าลูกค้านะคะ จอดรถตากแดดนะคะ ตัวรูพวกนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวรูระบายความร้อนก็คือเบาะเดี๋ยวจะไม่ได้อมความร้อนนะคะ แต่ว่าเป็นปกติของเบาะหนังนะคะ จอดตากแดดนะคะ อาจจะร้อนนะคะ แต่ว่าข้อดีของตัวดีไซน์นะคะ เบาะรุ่นนี้ก็คือเขาทำเป็นรูเอาไว้เพื่อเป็นการระบายความร้อนด้วย ในส่วนของตัวพื้นที่เพดานนะคะ ก็มีพื้นที่ค่อนข้างโอเคเลยนะคะสำหรับส้มโอสูงร้อยประมาณหกสิบนะคะ ก็มีพื้นที่นะคะในการนั่งนั่งสบายนะคะ แล้วก็ด้านหลังเนี่ยจะได้ในส่วนของตัวกระเป๋าจิงโจ้หลังมาสองจุดด้วย เดี๋ยวเราลองไปดูในส่วนของตัวคอนโซลด้านหน้ากันบ้าง สำหรับพื้นที่นั่งนะคะกว้างๆเลย แล้วก็ในส่วนของตัวพื้นที่คนขับนะคะ ก็เป็นพื้นที่นั่งที่สบายนะคะสำหรับด้านหน้านะคะ ฝั่งคนขับเดี๋ยวเรามาดูดีไซน์ของเบาะกันก่อน ในส่วนของตัวเบาะนะคะ ฝั่งคู่หน้านะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวโลโก้จุ๊กนะคะ เป็นในส่วนของเบาะนะคะ ที่มาจากเดิมโรงงานเลยนะคะทำออกมาได้ค่อนข้างสวยนะคะ ตัดด้วยด้ายแดงนะคะ เป็นเอกลักษณ์มีรูระบายความร้อนเหมือนกันนะคะสำหรับคอนโซลหน้านะคะ พื้นที่วิสัยทัศน์นะคะ มองนะคะ ค่อนข้างโอเคเลย แล้วก็สำหรับคันนี้นะคะ ตัวฟังก์ชันนะคะ จะได้เป็นในส่วนของตัวจอนะคะ แล้วก็จะมีตัว Air Auto ด้วย เดี๋ยวสมโอทำการสตาร์ทนะคะ ให้ดูสำหรับคันนี้นะคะ เป็นตัวกุญแจ Smart Keyless นั่นเอง แล้วก็เวลาสตาร์ทเนี่ยจะเป็นแบบ Push Start นะคะ ก่อนที่เราจะสตาร์ทนะคะ เราต้องเหยียบเบรกก่อนแบบนี้เลย อ่าสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เดี๋ยวตากล้องมาดูในตัวเลขไมล์เลย รถปี สองพันสิบสี่ แต่ไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ บอกเลยว่าไมล์น้อยนะคะ รถปี สองพันสิบสี่ ประมาณ เก้า ปีนะคะ แต่ว่าไมล์เนี่ยเฉลี่ยค่อนข้างน้อยมากๆเลยนะคะ ตัวการใช้งานและรถภายในค่อนข้างสวยภายในเดิมสำหรับพวงมาลัยนะคะ ลูกค้าก็จะได้เป็นตัวพวงมาลัยเดิม nissan นะคะ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง สามก้านนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติด้วย ปรับเปลี่ยนโหมดนะคะ รับสายวางสายจากตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ เสียงแต่การใช้งานปกตินะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวจอนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของตัวจอนะคะ Android แล้วก็สามารถเชื่อมในส่วนของตัว ยู เอส บี ได้นะคะ แบบนี้เลย สำหรับแอร์นะคะคันนี้ก็จะเป็นตัวแอร์ออโต้เป็นที่เรียบร้อยแบบนี้นะคะเกียร์ออโต้นะคะตัวหัวเกียร์ด้านนี้นะคะสีแดงก็คือเป็นตัวเอกลักษณ์นะคะของตัวรุ่นนี้นะคะของตัว NISSAN JUKE เลยนะคะมาพร้อมนะคะจากโรงงานนะคะมีทั้งตัวช่องอเนกประสงค์นะคะที่วางแก้วสองจุดนะคะแล้วก็จะมีในส่วนของตัวช่องเชื่อมนะคะสามารถเสียบในส่วนของตัวที่จุดบุหรี่นะคะเพื่อเพิ่มตัวช่องนะคะชาร์จไฟได้ด้วยถือว่าเป็นตัวรถนะคะที่ฟังก์ชันจัดหนักจัดเต็มมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างประตูนะคะสองฝั่งนะคะอย่างดูฝั่งคนขับนะคะตัวประตูเนี่ยหุ้มด้วยผ้านะคะเป็นผ้าสีแดงนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีแดงเข้มนะคะออกแนวสปอร์ตหน่อยนะคะเป็นสีรถ ภายนอกดำภายในแดงตัดดำนะคะค่อนข้างสวยแล้วก็ออกแนวสปอร์ตด้วยเดี๋ยวส้มโอพาไปดูในส่วนของตัวห้องเครื่องของรถกันต่อนะคะ มาต่อกันที่ห้องเครื่องเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดหก นะคะเป็นของเดิม nissan เลยสำหรับตัวเครื่องยนต์สี่สูบนะคะคันนี้นะคะแรงม้าจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบหกแรงม้านั่นเองนะคะตัวอัตราการกินน้ำมันเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสิบหกโลลิตรถึงสิบแปดโลลิตรนะคะก็จะใกล้เคียงกับกลุ่มรถ city car สำหรับนะคะตัวขนาดรถบวกกับตัวเครื่องยนต์เนี่ยการขับขี่หรือสมรรถนะนะคะค่อนข้างดีเลยขับในตัวเมืองนะคะก็ไม่มีในส่วนของตัวการกินน้ำมันค่อนข้างเยอะนะคะเพราะว่าอย่างตัวรุ่นนี้นะคะถ้าเทียบกับตัวแบรนด์ Toyota ก็จะเป็นพวก Toyota altis นะคะหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวการใกล้เคียงเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะคะอัตรากินน้ำมันก็จะปกติเลยแต่หลักๆที่ส้มโอจะให้ดูนะคะก็คือจะเป็นในส่วนของตัวห้องเครื่องนะคะที่ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะห้องเครื่องเนี่ยปรับสภาพมาบ้างเล็กน้อยนะคะแต่หลักๆเนี่ยไม่มีในส่วนของตัวคราบน้ำมันเลยแล้วก็ในส่วนของตัวรถเองนะคะเดิมๆนะคะรถไม่มีตัดต่อตัดแต่งเครื่องนะคะแล้วก็ฝากระโปรงของน็อตนะคะไม่มีรอยขยับเม็ดอาร์คเดิมนะคะตลอดแนวเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวเม็ดอาร์คฝากระโปรงเม็ดอาร์คห้องเครื่องนะคะหรือแม้กระทั่งนะคะด้านนี้เลยจะเป็นในส่วนของตัวรอยซีลนะคะห้องเครื่องนะคะแผ่น scuff plate อักษรชัดเจนเลขตัวถังนะคะมองเห็นได้ชัดเจนแบบนี้เลยการดูแล maintenance ของธอร์ออโต้เรานะคะก็จะมีการปรับสภาพนะคะบวกกับจะมีทั้งในส่วนของตัวนะคะการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะคะการดูแลนะคะเช็คในส่วนของตัวระบบแบตเตอรี่ก่อนส่งมอบให้นะคะรับประกันได้เลยว่าลูกค้าออกรถกับทางธอร์ออโต้ของเราไปรถพร้อมใช้งานเป็นรถน่าใช้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะคะสำหรับลูกค้าที่ท่านใดนะคะที่สนใจนะคะรถ NISSAN JUKE นะคะสำหรับตอนนี้มีเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลูกค้าตอนนี้นะคะที่ธอร์ออโต้ของเราก็มีโปรโมชั่นมากมายให้กับลูกค้านะคะได้ออกรถมือสองนะคะในช่วงหน้าฝนนี้เลยสำหรับคันนี้ย้ำอีกครั้งค่ะเป็นรถ NISSAN JUKE หนึ่งจุดหก วี รุ่นรองท็อปปี สองพันสิบสี่ นะคะราคาตั้งขายเพียง สามแสนสี่หมื่น บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์นะคะ ออกรถศูนย์บาทกันไปเลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ออกรถง่ายออกได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็เอกสารชัดเจนตรวจสอบได้ สามารถมาออกรถกับธอร์ออโต้หรือรับรถภายในวันได้เลยนะคะสำหรับคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ไมล์น้อยไมล์เพียง หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน กิโลนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ ทั้งในส่วนของตัวบอดี้รถ รายละเอียดรถภายนอกภายในนะคะ แม้กระทั่งในส่วนของตัวราคารถเองด้วยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ ผ่อนเริ่มต้นแค่ หกพัน บาทนะคะ ต้องที่ธอร์ออโต้เลยสำหรับวันนี้นะคะก่อนจากกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปอัปเดตด้วยนะคะ วันนี้ส้มโอก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ